นะตัวนี้นะครับผมนี่เวลาเปิดลองเปิดดูหน่อยครับว่าชนไหมนะครับ นี่นะครับ นี่ดีแม็กรอคันนี้นะครับผมมาจัดค้ำ หลบป้ายนะครับเป็นชุดโปรนะครับผมชุดโปรก็จะได้กรอบป้ายทะเบียนได้พรบแล้วก็ได้ค้ำหลบเป็นไดแท้นะครับไทยทีเดี๋ยวเรามาดู การใส่กรอบทะเบียนกันหน่อยครับผมไม่ยากนะครับถอดอันเก่าออก ตัวนี้ก็จะมีเบอร์10นะครับ2ตัวนะครับ ใครที่ซื้อไปใส่เองก็ไม่ยากครับนี่นะ จะมีน็อต หัวแฉกนะครับผม4ตัวนะครับรอบทะเบียนนี้นะฮะ ได้พรบด้วยนะครับผมเป็นกรอบไทเทนะครับผม ต่อไปก็ไม่ต้องแปะกาวอะไรแล้วนะครับ ครับทีนี้ลูกค้าติดกาวมาเห็นไหมครับเนี่ยเหนียวกระจกนะครับเวลาเราจะใส่นะครับเราก็พับมีรอยปรุอยู่นะครับตรงที่พรบนะครับเราพับครับพับบนพับล่างนะครับ ฉีกก็ได้หรือพับก็ได้นะครับผมนี่ แล้วก็สอดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุ๊บนะจุ๊บสุญญากาศก็แปะได้เลยนะครับเลือกอยากย้ายตำแหน่งอยากแปะล่างแปะบนนะครับ แปะได้เลยนะครับเวลาจะเปลี่ยนก็ไม่ต้องยุ่งยากกับคราบกาวนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็เลือกใช้เป็นหลบป้ายสายฟ้านะครับนี่งานไดแท้นะครับตัวนี้หัวจอยลูกค้าเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าการติดตั้งง่ายแค่ไหนนะ ในรถ D-Max นะครับ เสร็จแล้วก็มาขันย้ำตรงนี้นะครับผม น็อตหัวท้ายนะครับผม ตั้งไม่ยากเนาะช่างแพน
ไม่ยากครับ
หลักๆก็มีเครื่องมืออยู่ประมาณกี่ชิ้นครับ ไขควงแฉก แล้วก็เหลี่ยมนะแล้วก็เบอร์14นะครับประแจนะครับตรงนี้นะ ขันตัวนี้เบอร์อะไรครับ
เบอร์22ครับ
เบอร์22นะครับ ไปล็อกตัวค้ำนะครับ ติดตั้งเองที่บ้านได้เลยนะตัวนี้นะครับผมนี่เวลาเปิดลองเปิดดูหน่อยครับว่าชนไหมนะครับ นี่นะครับ นี่ไม่ชนนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับผม โอเค